สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
Chujai ค่ะ
มีประโยคมาแชร์นะคะสำหรับวิธีการสร้างสถานการณ์ สมมุติว่าจะชวนลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่นะคะ เด็กๆโตเร็วมากเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้น่าจะได้ใช้กันทุกคน สมมุติว่าอยากจะพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ประโยคแรกที่เราจะคุยนะคะ Chujai คะถึงเวลาแต่งตัวแล้วค่ะ
Chujai, it's time to get dressed.
หนูไม่อยากใส่ชุดนี้ค่ะ
I don't want to wear this dress.
ทำไมคะ
How come?
เพราะว่ามันคับเกินไป
Because it's too tight. Oh.
ให้แม่ดูซิ
Let me see.
โอ้ จริงๆด้วย
Oh, you're right.
งั้นเราต้องไปซื้อชุดใหม่กันแล้วค่ะ
So we have to buy a new dress.
พอไปถึงที่ร้านนะคะ เราก็จะถามลูกว่า หนูอยากได้ชุดไหนคะ
Which dress do you want?
หนูอยากได้ชุดสีเขียวค่ะ
I would like the green one.
หนูขอซื้อตัวนี้ได้ไหมคะ
Can I buy this?
ได้สิคะ
Yes, you can.
หนูอยากจะลองสวมดูก่อนไหมคะ
Do you want to try it on?
อยากค่ะ
Yes, please.
มันหลวมเกินไปหรือเปล่าคะ
Is it too loose?
มันคับเกินไปหรือเปล่าคะ
Is it too tight? What next?
หนูคิดว่ามันพอดีค่ะ
I think it's fit on me.
งั้นเราจะซื้อชุดนี้กันนะคะ
Where will get this one?
ขอบคุณแม่ที่ซื้อให้หนูนะคะ
Thank you for buying it, Mommy.
เพราะว่าแม่รักหนูไงคะ
Because Mommy loves you.
Do you love mommy?
Yes.
What should you do if you love mommy?
Kiss, kiss and hug, hug.
เป็นประโยคที่ฝึกเอาไว้นะคะ เวลาที่จะชวนเด็กๆ ไปซื้อเสื้อผ้า ประโยคต่างๆ สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า ฝึกพูดทุกวันจะทำให้เราเก่งขึ้นได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย No.